สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ และวันนี้ก็มา ส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ เรื่องราวความรู้สึกความอึดอัดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บน ชีวิตของเราตอนนี้มีเหตุและผลที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ในส่วนใครที่เข้ามาติดตามช่องนี้นะคะ เข้ามา รับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน มันก็มีเหตุและปัจจัยที่ทำให้เราได้ดึงดูด ให้เราได้มารู้จักกัน ให้เรามารับฟังกันและกันณตรงนี้นะคะ ท่านใดอยากที่จะ สมัครสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย พี่คะส่วนตัวก็ยังเปิดรับอยู่แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย ทักแชทแล้วก็ แอดไลน์มาปรึกษาเรื่องหัวใจอึดอัดไม่สบายใจ ความรักความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนสับสน อยากได้คำตอบอะไรภายในใจ พลังงานของ Soul Connection หรือ Twin Flame ที่มันทำให้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่ามีบางอย่างภายในจิตใจนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยรายปีปิดรับเรียบร้อยแล้วเหลือ 3 คำถามแล้วก็แบบโทรนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ อยู่ๆเขาก็ส่งข้อความนี้มาให้คุณนะคะ มาดูซิว่ามันคือข้อความอะไรนะคะ เพราะว่า ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้ มันมีความอึดอัดมากๆนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในความรู้สึกเนาะก็เลย ต้องมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า อยู่ๆเขาก็ส่งข้อความนี้มาให้คุณค่ะ คือข้อความอะไร ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนได้รู้สึกสบายใจนะคะ ใครที่กำลังอึดอัด หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะตอนนี้กำลังเศร้า ขอให้สบายใจนะคะ เมื่อได้รับฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอพลังงานให้กับทุกๆคนหนึ่งไม้เท้า มันมี passion ของธาตุไฟอยู่ตรงนี้ การริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ The Fool เหมือนกับว่าเขามี passion ภายในใจที่มันร้อนรุ่ม มันระอุ มันเป็นไฟ มันเป็นความแบบ ความต้องการนะคะ มากๆเลย มันก็จะไม่เหมือนหนึ่งถ้วย ที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกของการเริ่ม แต่อันนี้มันเหมือนกับเป็น ความอึดอัด ความร้อนรน ความร้อนใจ หนึ่งไม้เท้า การหยิบคว้าจับมาให้อย่างรวดเร็ว การหยิบคว้าจับด้วย passion ที่มีความตั้งใจ การรอคอยเด็กถือเหรียญ แล้วก็ The Fool นะคะ การรอโอกาสความรู้สึกของความหวังที่จะได้เดินทางมาพบเจอหรือว่าได้โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งว่าอยากที่จะตั้งหน้าตั้งตาค่ะ รอโอกาส ที่จะออกเดินทาง ความรู้สึกของความคิดมาก ความวิตกกังวลค่ะ เขามีความคิดเยอะ เขารู้สึก สั่นคลอน ความรู้สึกคิดถึง อย่างที่บอกค่ะว่าก่อนจะมาทำคลิปนี้มันรู้สึกมีความอึดอัดภายในจิตใจบางอย่าง อึดอัดกระวนกระวายอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกนั้นคือเป็น passion ของการหยิบจับคว้าอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือรอโอกาสด้วยความร้อนใจได้อยากที่จะออกจากตรงนั้น อยากที่จะเดินทาง อยากที่จะไปในความรู้สึกตามความรู้สึกหัวใจของตัวเอง มันมีความคิดมาก มีความกังวล มีความวิตก หนึ่งถ้วย การขอโอกาส ขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดเสียใจ ตอนนี้เขามีความวิตกกังวลมากนะคะ มีความเจ็บปวด มีความเสียใจ อยากที่จะขอโทษคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่า คิดถึงนะคะ ความรู้สึกมันคิดถึง มันท่วมท้นไปหมดเลยนะคะ มันเหมือนความรู้สึกที่มันยังกระวนกระวาย มันยังพรั่งพรูอยู่ที่จะเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี อยากเริ่มต้นนับหนึ่งในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเป็นความคิดถึง ความต้องการของการรอคอย อยากได้โอกาสไขว่คว้าความสุข ระหว่างคุณกับเขากลับมาอีกครั้ง อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ อยากได้มีโอกาสที่จะเข้ามาทำให้คุณกับเขาได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ความสุขของหญิงสาวชายหนุ่มเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยอีกครั้ง เป็นความน่ารักสดใสระหว่างคุณอีกครั้ง ที่ได้ เคยมีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกัน ที่เคยเดทด้วยกัน ที่เคยมีความสุขด้วยกัน อยากเอาสิ่งนั้นกลับมา ถ้าเคยเล่นน้ำกัน เคยไปทะเลด้วยกัน เคยไปมีความสุขด้วยกัน ก็อยากทำให้เสียงหัวเราะระหว่างคุณกับเขานั้นกลับมานะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีกันเหมือนเดิม อะไรที่เขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจเจ็บปวดก่อนหน้านี้ เขาอยากขอโทษนะคะ ความรู้สึกตอนนี้มันอาจจะรู้สึกว่า กระวนกระวายเป็นทุกข์อยู่ในใจ เพราะโมเมนต์หนึ่งคนเราบางทีมันคิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ มันทำให้รู้สึกว่า มันเศร้าอ่ะ มันเสียใจอ่ะ มันยังเป็นแผลติดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ เขามี passion ที่รอโอกาส นะคะ รอโอกาสที่จะเดินทางมาพบเจอการได้ขอโทษเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับคุณใหม่นะคะ การคิดถึงการส่องการมองหานะคะ เหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันมีประเด็นกันนะคะ มีอุปสรรคเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันอย่างที่บอก และถ้าเขาเป็นคนที่อยู่ไกลคุณ แสดงว่าตอนนี้ The Fool มันหมายถึงอารมณ์ของคนโสดที่เขาแบบ รอคอยการกลับเข้ามาหาคุณ เหมือนกับว่า เหมือนกับฉันแฮปปี้แล้วว่าฉันมีความสุขกับตัวเอง แล้วมีความสุขของความเป็นเด็ก เป็นคนที่แบบ อยากที่จะ เป็นตัวของตัวเอง ทำอะไรก็ได้ตามใจของตัวเอง เพื่อที่จะมาพบกับคุณ หรือว่ามาเจอคุณ นะคะ ขออีกสิ Devil มันมีความร้อนรน มันมีความเสน่หา มันมีความเสพติด มันมีสิ่งที่จดจ่อ นะคะ มากๆเลยทีเดียว Devil มันคือความบ้าคลั่ง ความ crazy ความเสน่หา ยึดติด The Wheel of Fortune เหมือนกับว่า เห็นไหมคะ มันเหมือนกับ ว่าตอนนี้เขารู้สึกไม่ดีอะนะคะ ราชาเหรียญ King of Pentacles 8 ดาบ มันมีเรื่องของการจบกันไป การนิ่งกันไป การไม่ได้ติดต่อ การไม่ได้คุยกันนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง หรือว่าบางท่านไม่ได้คุยกันมานานสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นอารมณ์ของความร้อนรุ่มร้อนรนภายในจิตใจ ความยังคงต้องการที่จะแบบ เคลียร์ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ความขัดแย้งเป็นประเด็นกัน เหมือนกับว่าวันเวลากำลังนำพา บางสิ่งบางอย่างให้เคลียร์ไป The Hangman เป็นการทั้งนิ่งทั้งถอย การรอคอย ที่จะแบบมีโอกาสที่ได้มาพบเจอกับคุณ ตัวตนของเขาเป็นราชาเหรียญ เขายังรู้สึกมั่นคงกับคุณ แม้ว่าคุณกับเขาจะมีอุปสรรคกัน มีการทำให้เจ็บปวดร้องไห้เสียใจเกิดขึ้น มีปัญหา มีความขัดแย้งกันก็ตาม มันเป็นการห่าง การทิ้งระยะห่างและนิ่งออกไป มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าถกเถียงกับตัวเอง ตีกับความคิด และตีกับความรู้สึกของตัวเองว่าจะทำยังไงดีนะ นะคะ จะเข้ามาหาคุณได้ไหม จะคุยกับคุณได้ไหม จะประนีประนอมกับคุณได้ไหม จะพูดกับคุณได้ไหม จะขอโทษคุณได้ไหม จะมีโอกาสเข้ามาขอโทษหรือเปล่า เริ่มต้นความสัมพันธ์กันนับหนึ่งใหม่ได้ไหม ปัญหาขัดแย้งที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้วันนั้น มันจะเป็นไปในทิศทางใด มันจะมาออกมาเป็นแบบไหน จะมีโอกาสได้เดินทางมาพบเจอกับคุณหรือว่าได้เจอกับคุณตัวจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นยังรอโอกาสอยู่แม้ว่าจะติดในเรื่องของประเด็นหรือว่าสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ มันเหมือนคนที่แบบร้อนรุ่มมีความร้อนรุ่มภายในจิตใจนะตอนนี้นะคะ 5ถ้วย ตัวตนของเขาเป็นราชาเหรียญนะคะ ธาตุดิน มีความนิ่ง มีความเงียบ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง มีทุกอย่างหน้าที่การงาน หรือเป็นระดับผู้นำผู้บริหารขึ้นไป ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้ เขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณอะ อยากขอโทษนะคะ สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ราชาไม้เท้า คนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่บ้างานทำงานเยอะ มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง The World ฉันเหมือนเขา ไม่ใช่ฉันนะคะ เขาเหมือนกับว่า เขาอยากที่จะ แบบ ได้เดินทางมาพบเจอกับคุณน่ะ ให้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดี เห็นไหมคะ ราชาไม้เท้ากับ Strength ราชาไม้เท้า ผู้ซึ่งเป็นคนที่แบบอยู่ไกลจากคุณ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลจากคุณ อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ เขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกส่องหาคุณ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากให้ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาอะค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดี อยากเริ่มต้นใหม่ The World อยากเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่านะคะ การเดินทางมาพบเจอ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานะความสัมพันธ์ อยากให้คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตดูสิ The Empress เห็นไหมเอ่ย ความ Strength ความเป็นอีโก้ของเขา ความเป็นผู้นำที่มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่ดูอบอุ่น ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ แต่ว่าเขารู้สึกว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณ นะคะ แม้ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ หรือว่าคุณจะมีอะไรสะกิดใจ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่านะ ทำไมแปลกๆ ทำไมดูเขามาส่องโซเชียลเรา ทำไมดูเขา เป็นแบบนี้ คุณอาจจะไม่แน่ใจ แต่นั่นแหละมันเป็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่คุณสัมผัสได้ว่าเขาสนใจคุณอยู่และเขาชอบคุณมาก แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาตรงๆ บางครั้งอาจจะแสดงทางอ้อมหรือการกระทำที่สำคัญหลักๆนะคะ ในชีวิตที่เขาแสดงออกมากกว่านะคะ Strength แล้วก็ The Empress ชอบคุณมาก นะคะ รักคุณมาก หลงเสน่ห์คุณมาก ชอบคุณทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาขอโทษ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณได้ยังไง อยากพาคุณไปอยู่กับเขา อยากพาคุณย้ายประเทศ หรือว่าแต่งงานสร้างความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคู่รัก Union มีความอึดอัดภายในใจ อย่างที่บอกว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นความรู้สึกของความอึดอัดนะคะ พลังงานของ Soul Connection ด้วยและ Twin Flame ด้วย ใครที่มีพลังงานของ Twin Flame อยู่ตรงนี้ อยากบอกเลยว่าคลิปนี้ ใครบางคนในที่นี้ต้องมีความรู้สึกอึดอัดมากๆนะคะ เพราะว่าสัมผัสได้ว่าจะต้อง มาร้อนรนร้อนใจในการทำคลิปวิดีโอนี้ให้กับทุกคนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นความอึดอัดของ Twin Flame นะคะของคุณนะคะที่อยู่ไกลจากคุณที่รอคอยการ union กลับมาพบเจอกัน อัปเดตชีวิตกันอีกครั้ง กลับมาสานความสัมพันธ์ได้พบเจอกันอีกครั้ง รอคอยการได้มา หล่อหลอมนะคะ จิตวิญญาณหรือความรู้สึกให้เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองนะคะ Soul Connection แรงดึงดูดรุนแรงมากๆในคลิปนี้มีความคิดถึงและความอึดอัดมากๆเลย แล้วก็รักคุณด้วยชอบคุณมากๆ คือเป็นพลังงานแห่งความคิดถึงการส่องการมองหาการรอคอยคุณอยู่นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงสถานะคู่รัก อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์ เพราะมันมีความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจมากๆเหลือเกิน ราชินีดาบธาตุลมนะคะ คุณอาจจะตัดจบจากเขามา มันทำให้ฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง นะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไง จะขอโทษได้ไหม หรือคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า เริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ได้หรือเปล่า กลับมาปรับความเข้าใจดินเนอร์ทานข้าวกันได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นมีความอึดอัด มีความคิดถึง มีการส่อง มีการมองหาอย่างแน่นอน มีความรู้สึกส่งมาถึงคุณณตรงนี้นะคะ ทุกคน กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลย พลังแห่งการรอคอย พลังแห่งความคิดถึง พลังแห่งโมเมนต์ที่มันมีความรู้สึกถึงว่าอยากที่จะสื่อให้คุณ นี่คือรักและคิดถึงคุณมากๆ Strength the Empress Two of Cups The World King of Wands แล้วก็ Queen of Swords ราชาเหรียญนะคะ เป็นKing of Pentacles ความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคอะมันมีประเด็นกันที่หนักหนาและเจ็บปวดด้วย แล้วมันยังคงความรู้สึกมันยังคงมีความอ่อนไหว มีความคิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากความรักความคิดถึงรอคอยการเปลี่ยนแปลงมาพบเจอ แล้วก็ให้คุณได้รับรู้รู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะ โอเค คุณได้เรนโบว์กับ Older Man นะคะ เป็นฟ้า สิ่งที่ดีความสุขสดใสรอคุณอยู่ มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ มีผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะ คิดถึงคุณรอคอยแล้วก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่ อาจจะเป็นคู่ที่แตกต่างกันนะคะ แตกต่างในเรื่องของอายุพ่อม่ายแม่ม่ายทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเนาะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ ขอ สีส้มค่ะ อีกสักใบ Younger Man นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นหนุ่ม หรือว่าอายุอ่อนกว่าคุณนะคะ ที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ดูจริงจังดูขึงขังนะคะ ส่งพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ ทั้งคุณบางท่านอาจจะได้คุยได้พบเจอกับคนที่อายุมากกว่า บางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ นี่คือพลังงานที่เขาอยากส่งมาหาคุณ ขอสีส้มอีกหนึ่งใบ บางท่านอาจจะมีโชคดีเรื่องของการเงินเข้ามานะ ขอสีเขียวสักหนึ่งใบค่ะ Success การประสบความสำเร็จ Love ความรักส่งมาให้คุณในคลิปวิดีโอนี้นะคะ August ธาตุไฟ July April ดินน้ำลมไฟออกมาครบเลยทีเดียว ขอสีเขียวอีกหนึ่งใบ ความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองกำลังจะไหลมาหาคุณด้วย คุณอาจจะมีโชคดีเรื่องของการเงิน หรือว่าใครที่ทำหน้าที่การงานอะไรไว้ความสุขสดใสกำลังจะเกิดขึ้น และในอนาคตคุณจะมั่งมีมั่งคั่งนะคะ ประสบความสำเร็จขอให้เชื่อมั่นไว้ ใครที่กำลังกระวนกระวายใจเรื่องของการเงินหรือว่าอะไรอยู่ขอให้ประคองดีๆ manage แล้วก็วางแผนดีๆนะคะ นี่คือ พลังงานในคลิปวิดีโอนี้ คุณอาจจะเจอใครที่เขามั่งมีมั่งคั่ง หรือว่าเป็นคนที่เข้ามา support ดูแลคุณได้ด้วยก็ได้ นะคะ กับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ ค่ะ ตรงนี้ขออีกสักหนึ่งใบ เป็นสีส้มละกัน Younger Woman บางท่านอาจจะ ดูใจคุยใจกับใครที่เป็นสาวน้อยน่ารักอยู่นะคะ ออกจากเอเชียหมวยน่ารักนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็สวย ดูมีความเป็นคนที่ เก่ง friendly ดูดีมีเสน่ห์น่ารักเซ็กซี่นะคะ ขอสีส้มอีกสักหนึ่งใบค่ะ รู้สึกว่าอยากได้อีกสักหนึ่งใบ Woman ว้าว อาจจะเป็นสาวกลางคนสาวที่แบบสวยเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นั่นคือ The Empress นั่นเอง เป็นคนที่แบบสวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ เซ็กซี่ มีความมั่นใจ คือออกมาได้ทุกสไตล์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นพลังงานของใครสักคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่มีความรู้สึกว่าเขาอยากส่งความคิดถึงความรู้สึกดีๆบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณ เพราะว่าเขายังรู้สึกกับคุณดีๆมากๆ อยากที่จะได้มีโอกาสส่งความคิดถึงหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆ อยากพบเจอถ้ามีโอกาสนั้นนะคะ วันเวลา The Wheel of Fortune บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ขอให้วันนี้เชื่อมั่นไว้ว่าถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนี่คืออยู่ๆเขาก็ส่งข้อความนี้มาให้คุณ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ตอนนี้ขอให้หนักแน่นเข้มแข็งไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไป เดี๋ยวคุณจะได้เจอสิ่งที่ดี แล้วก็มีความสุข อะไรที่ใช่ก็จะปรากฏให้เราได้เห็นนะคะ เป็นเรื่องจริงหรือว่าข้อเท็จจริง อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวก็จะค่อยๆเลือนหายออกไปจากชีวิตในชีวิตของเรานะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ